สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวอ่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เป็นเส้นหมี่เราสั่งมา เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกเลยเนาะ เตรียมหม้อก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ สำเร็จรูป เราลองสั่งมา เราเลือกแบบเส้นหมี่ มันมีทั้งเส้นเล็กและเส้นหมี่ เขาก็มีวิธีทานทำให้อย่างเรียบร้อย บอกขั้นตอนมาก็คล้ายๆมาม่าค่ะ แต่ก็มีเครื่องปรุงเยอะขึ้นกว่า ขั้นตอนการทำเยอะกว่า เดี๋ยวลองมาดูกัน ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในห่อเขาให้อะไรมากันบ้าง เส้นหมี่ค่ะ น้ำ เครื่องปรุง อันนี้น้ำปรุงรส กระเทียมเจียว ผงกะทิ เขาบอกเป็นผงกะทิ มาดูกันชัดๆอีกทีหนึ่ง อันนี้น้ำพริกปรุง เราว่าที่เราลองมาแล้ว อันนี้คือเผ็ด อันนี้น้ำไว้ผสมน้ำ กระเทียมเจียว ผงกะทิมาค่ะ มาเริ่มกัน ในห่อเขาแนะนำว่า หนึ่งห่อใช้น้ำ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เราทำอันเนี้ย สามห่อเลย ก็ต้อง หนึ่งพันห้าสิบมิลลิลิตร นะ เอาหม้อไปตั้งไฟแล้วให้น้ำเดือด เรามาเตรียมลูกชิ้นค่ะ เตรียมเนื้อสัตว์ ใครจะใส่เนื้อ ใส่เนื้อหมู เนื้อวัวก็แล้วแต่เราใช้ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเนื้อวัวโกเด้ง ซื้อมา หนึ่งถุงใหญ่เนี่ยมีถุงเล็กในถุง สองถุง เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เราทำกินเองอยากจะใส่เท่าไหน ใส่ลงไปเลย ลูกชิ้นเรามาผ่าให้มันบากๆสักนิดนึงเนาะเดือดแล้ว แต่ละชุดละชุดเราใช้ทั้งหมด สามห่อก็จะมี สามชุดนะคะ แยกแยกแยกจะได้หยิบกันใช้ได้สะดวก นี่ อันนี้น้ำปรุงรส จะทำให้รสชาติเผ็ด อืมเราดูแล้วเหมือนผงกะทิมันไม่ค่อยเท่ากันเลย แต่ละห่อเรา น้ำเดือดแล้วจ้า มาเทเลย เทไอ้น้ำซุปอันที่ไม่ใช่ผงพริกปรุงนะจ๊ะ สามห่อเทไป แล้วก็ตามด้วยผงกะทิ สามห่อ แล้วก็คนๆหน่อยให้มันละลาย เสร็จแล้วก็ให้มันเดือด เรารอให้มันเดือด ส่วนลูกชิ้นเราไปล้างน้ำมาใหม่อีกรอบนะคะ แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำหน่อย เมื่อมันเดือดแล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไป ปิดฝาจ้า รอเดือด น้ำเดือดอีกรอบแล้ว มาจ้ะ ในคลิปเนี้ยเรายังใส่เส้นก่อน แต่หลังจากทำเสร็จแล้วความรู้สึกเราว่าน่าจะใส่น้ำพริกปรุงก่อนดีกว่า เพราะเส้นมันใกล้นี่เนาะ แต่ในในคู่มือเขาบอกให้ใส่อย่างนี้ เราก็เลยลองทำดูเนี่ย ใส่เส้นหมี่ลงไป คนๆๆมันซะ เริ่มหอมแล้วนะ อ่ะน้ำปรุง พริกน้ำปรุง ตรงนี้แหละที่เราว่ามันเผ็ด ถ้าคนกินเผ็ดอยู่แล้ว เราก็ว่าน่าจะมีรสชาตินิดหน่อย แต่สำหรับเราไม่ค่อยกินเผ็ด ก็จัดว่าโอเคเลยนะ อืม เนี่ยจ้ะ สามห่อใส่ลงไปเลย มา ทีนี้เราต้องมาเตรียมผักกันบ้างแล้ว ในบ้านเราตอนนี้มีแต่ผักชี กับผักขึ้นช่ายหอมๆ ถ้าไม่ได้คิดว่าจะทำไงจ๊ะ วันนี้ไปฉีดวัคซีนมาก็เลย โอ้ย มีเวลาว่างก็เลยลองมาทำ มามา เอา เอาง่ายๆ เท่าที่มีในตู้ แต่ถ้าเพื่อนๆก็มีผักบุ้ง ใบโหระพาเนาะ ใส่สบายถั่วงอกที่แล้วแต่คนชอบ มา เตรียมการตัก พอเสร็จแล้วว่าสำหรับสามคนน่ะ สามถุงสามคนเงี้ย เราว่าอิ่มมากเลยนะ ของเราอะ จนหมดหม้อเนี้ยกินแล้วอ่ะได้ประมาณสี่ชาม อิ่ม อิ่มมาก ขนาดไม่มีผักนะ ถ้ามีผักเราว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้อีก นี่ชามที่หนึ่ง อันนี้ทำให้แม่ เหมือนชามเนี้ย เราลืมใส่พริกกระเทียม แม่โรยผักเสร็จอ่ะมาดูกันใกล้ๆหน่อย เป็นไงบ้าง อืม แค่นี้เองกินได้แล้ว ชามที่สองของเราเอง